สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์ New Holland รุ่น TC 48R ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 47 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล 4 สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ 2,505 ซีซี ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD 2 เพลาค่ะ กับสินค้าใหม่ของเราสายพันธุ์แกร่งคันนี้ รถแทรกเตอร์ New Holland รุ่น TC 48R ค่ะ จดทะเบียนปี 63 นะคะคันนี้รถจดทะเบียนเมษาปี 63 มาพร้อมกับตัวโรตารี่จอบหมุนนะคะคันนี้เราติดตั้งอุปกรณ์ด้านหลังเป็นตัวโรตารี่จอบหมุนไว้ให้ค่ะ กับสินค้าใหม่ของเรารถแทรกเตอร์ New Holland รุ่น TC 48R คันนี้ สภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ในราคาเพียง 378,000 บาทเท่านั้นนะคะ 378,000 บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์นะคะ สินค้าใหม่ค่ะ รถแทรกเตอร์ New Holland รุ่น CC 48R คันนี้ 47 แรงจากค่าย New Holland ค่ะ รถสภาพสวยนะคะ ยางง มค่ะตัวนี้นะ ชั่วโมงทำงานนะคะ ตอนนี้ตัวนี้นะคะอยู่ที่ 342 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ รถสวยทำงานน้อยค่ะ 342 ชั่วโมง ระบบเกียร์ตัวนี้ 16 เกียร์เดินหน้า 16 เกียร์ถอยหลัง ปรับเปลี่ยนเดินหน้าถอยหลังอยู่ใต้พวงมาลัยนะคะ ขับขี่ง่ายค่ะ ตัวพวงมาลัยเนี่ยสามารถปรับขยับตามสรีระของคนขับได้ด้วยนะคะ มีการปรับขยับพวงมาลัยได้ด้วยนะ ตัวเบาะก็สามารถปรับแล้วก็ขยับได้นะคะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะ รถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์รุ่น TC48R คันนี้ สภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะคะ ด้านหลังหนูแถมโรตารี่จอบหมุนให้ 1 ตัวนะสำหรับคันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้แถมโรตารี่จอบหมุนให้ 1 ตัวในราคาเพียง 378,000 บาทเท่านั้นนะคะ 378,000 บาทเท่านั้น ถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ค่ะ สอบถามสั่งซื้อได้เลย ร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี 400 กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ